เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้ เรามาอยู่ในเกมมือถือครับ ซึ่งก็ชื่อว่า Kingdom Heroes M นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมเกมนี้กราฟิกมัน ดูโบราณจังเลย ซึ่งก็ถูกครับ เกมเนี้ยมันเคยลงมา มันเคยลงที่ พี ซี มาแล้วเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะฮะ ชื่อว่าเกมสามก๊กออนไลน์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ซึ่งผมก็เคยเล่นอยู่นะ เคยเล่นอยู่พักหนึ่งพักใหญ่ใช้ได้นะฮะ ซึ่งจะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวปิด auto ก่อน มันจะได้ไม่ต้องวิ่งไปไกลๆ ซึ่งจะบอกว่าเกมเนี้ยความสนุกของมันเนี่ยครับ มันจะอยู่ที่ การที่เราตี guild war นะฮะ อ่านี่เราจะบ่มเราจะไปดูแผนที่กันก่อนนะครับ แผนที่นี้จะประกอบไปด้วย สามก๊กใหญ่ๆนะครับ สี อันนี้ผมจะจิ้มไปที่เมืองหลวงนะครับ โลหยางเนี่ย สีแดงนะครับจะเป็นของวุยก๊กนะครับ ของโจโฉ แล้วก็ เมืองหลวงของงอก๊ก นี่ปะ ซุนเสกนะครับ อ่า จะประกอบไปด้วยสามก๊กนะครับ โดยผู้เล่นนะครับ เราจะต้องทำการเลือกก๊กนะครับ ระหว่าง เอ่อ จกก๊ก งอก๊ก แล้วก็วุยก๊กนะครับ ว่าผู้เล่นจะชอบก๊กไหน แล้วเราก็ไปตั้ง guild war นะครับ ตั้ง guild war เพื่อ เพื่อตีเมืองยึดเมืองกันครับ อ่า ซึ่งผมจำไม่ได้ว่า คุณคุณว่าเหมือนจะว่าตีอาทิตย์ละ อาทิตย์ละสองครั้งมั้ง เมื่อก่อนนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามือถือเขาตีอาทิตย์ละกี่ครั้ง เอ่อ อย่าง อย่าง อย่างเมืองเนี้ย เจ้าเมืองเขาชื่อโรมิโอใช่ไหม กิลพรฮับ ดอทคอม ผมชอบมากเลย ผมขอเข้าได้ไหม หมายถึงเข้ากิลหรือเปล่า เข้า เข้าเว็บเนี่ย <laughs> เออ เอาล่ะ เออ อ่ะ อย่างเขาเรียกอะไร อาชีพ อาชีพนะครับ อาชีพของผู้เล่นเนี่ย จะมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็มีขุนพล อันนี้ผมสมัครไปขุนพลไปนะ มีจอมยุทธ อ่า มีจอมเวท แล้วก็มีกุนซือนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแยกอย่างนี้ครับ ขุนพลเนี่ยก็จะเป็นแบบประเภทแบบว่า สายลุยเข้าคุกวงในอะไรเงี้ย แบบเช่นสมมติมีอาวุธหนักใช่ไหม แบบพวกอาวุธใหญ่ๆค้อนหรือว่าง้าวอะไรเนี่ย วิ่งไปกลางวงนะครับ แล้วก็ตุ้มมันจะได้ damage เยอะๆนะครับ อ่า แล้วก็มีแบบพวกดาบ มีพวกหอก อาวุธยาวเนี่ย อาวุธยาวจะเป็นหอก ดาบอาวุธสั้น แล้วมีอาวุธคู่นะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า แล้วอย่างแบบพวกจอมยุทธเนี่ย มันจะมี ลูกน้อง อ่า เราจะสามารถทำเป็นแบบพวกพลธนูหรืออะไรก็ได้ คล้ายๆกับกุนซือ จะพลธนูพลดาบ แต่ส่วนมากผมเคยเห็นเขาใช้พลธนูนะ แล้วเล็งไปยิงที่ตัวเดียว โอ้โห แบบฟึบ แทบหายแทบตายเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดเกราะไม่แข็งแกร่งนี่ก็คือหายไปทันทีนะฮะ เออ แล้วก็มีจอมเวทนะฮะ จอมเวทนี่ก็แรงใช้ได้ ถ้าเกิดเจาะไปที่ ที่ตัวบุคคลเนี่ยโอ้โหเจาะทีแบบหายเลยนะฮะ จำได้คร่าวๆประมาณนี้ แล้วอีกอย่างนะครับก็จะมีเรื่องของการล่าบอสนะล่าบอส ส่วนมากเวลาบอสเกิดเนี่ยมันจะแบบขึ้นแถบฟึบมาอย่างนี้ เดี๋ยวรอสักครู่ว่าบอสจะเกิดไหม ไอ้อันนี้เขา เขา พี วี พี กันมั้งนะ ไม่มีอะไรมาก มันจะขึ้นแถบคล้ายๆอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ว่าจะขึ้นเป็นบอส เช่นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่แผนที่ อ่า เนี่ยเนี่ยอันนี้พวกกระพริบกระพริบเขียวๆนี่จะเป็นแบบพวกบอสละมั้งที่บอสอยู่อะไรเงี้ย คือบอสเนี่ยเขาจะสุ่มเหมือนจะสุ่มเวลาเกิดหรือเปล่านะ แบบอยู่ๆนึกจะเกิดก็เกิดแล้วแต่ว่าเวลาเกิดทีเนี่ยมันจะขึ้นแจ้งข่าวเตือนมาอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย อ่าอย่างไอ้นี่ ไหม อันนี้จะเป็นพวกของ drop นี่นี่เดี๋ยวผมยังหาของ drop ที่เด็ดๆแพงๆก่อน อ่า ตรงไหนวะ เมื่อก่อนผมเคยตีของ drop แพงๆได้แถวๆไหนจำไม่ได้ อ่ะอย่างเนี้ยมันจะเป็นเตี้ยวเหลียงใช่ไหม เออของ drop ก็จะเป็นแบบพวกอาวุธ ชุดนะ ม้าอะไรเงี้ยมันจะมีแบบพวกม้าเหงื่อโลหิตอะไรงี้ด้วยนะมันจะทำให้วิ่งเร็วแล้วแบบ เอ่อเวลาอยู่ในสงครามเนี่ย มันจะวิ่งเร็วกว่าม้าชาวบ้านครับ อ่ามันจะมีความเร็วบอกอันนี้ความว่องไวเท่าไหร่ ร้อยร้อยยี่สิบเหรออืมถ้ายิ่งม้าเราเร็วอ่ะ อันนี้คือม้าเราม้าเดิมนะฮะม้าว่องไวแปดสิบแต่ถ้าเจอม้าเนี่ย ที่มันว่องไวหนึ่งร้อยเนี่ยเราโดนวิ่งตามเนี่ยโอ้โห ก็คือเราเราโดนตามทันอยู่แล้วอะถ้าเราม้าเราความเร็วน้อยกว่าเขาอะก็คือเราจะโดนเฉาะหลังเอานะ เออ แล้วก็ ความสนุกของอย่างก็คือ การไปแย่งตีบอสเนี่ยแหละเออมันจะได้แบบ drop ของ ผมผมเคยนะผมไปตีแบบ คือแบบบอสเกิดปุ๊บผมวิ่งก็วิ่งไปที่จุดบอสเกิดอ่ะเออแล้วก็เขาตีกันอยู่เนี่ย แล้วผมมาไม่ทันผมไปตีแบบอารมณ์ last shot ทีเดียว แล้วผมได้แบบไอ้พวกเล่มเนี้ยมา คือ อันนี้มันเขียนว่าใช้เพิ่มพลังขีดจำกัดของพลังหนึ่งช่อง น่าจะเป็นช่องอย่างเงี้ย ช่องพลังปราณนะถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนเขาเรียกว่าพลังปราณ อ่าประมาณเนี้ยเติมมาหนึ่งช่องซึ่งพลังปราณเนี่ยเอาไว้ใช้แบบว่า ใช้ skill ท่าท่าเดียวจะมีท่าเด็ดๆมันที่ต้อง drop จากบอสนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนนี่หายากและแพงมาก อ่า อาจจะใช้แบบสามช่องสี่ช่องอะไรเงี้ย สามช่องไม่ใช่ไม่น่าใช่เพราะว่าสามช่องมันคือของเดิมของมันมันใช้ไม่พอมันต้องมีเพิ่มอีก นะ เราอาจจะต้องแบบอัพให้มันเต็มๆจะได้แบบใช้ได้ครบ step มันนะ อ่ะเดี๋ยวกลับไปตรงนี้ก่อน อ่ะอย่างไอ้สมุนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้พลังปราณเนี่ยเมื่อก่อน มันเขาเรียกพลังปราณมั้ง มันจะราคาอยู่ที่ เก้าสิบ เอ็ม นะสมัยสิบกว่าปีที่แล้วนะซึ่ง เก้าสิบ กว่า M เนี่ย เอาง่ายๆเมื่อก่อนเขาขาย M ช่วงสมัยที่ผมเล่นนะ หนึ่งร้อย เอ็ม เนี่ยประมาณ สามพัน บาท เอาตีง่ายก็คือเล่มนี้เขาขายกัน สามพัน บาทมันแพงนะ โอ้โหแต่ว่าราคามันก็ตกไปตามระยะเวลาเกมนั่นแหละเกมใหม่ๆมันก็จะแพง พอผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะมันจะถูกซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะมีแบบตลาดนะตลาด ถ้าจำไม่ผิดเมืองฉางซาใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆจำได้คนไหนเคยเล่นบอกให้ผมฟังหน่อยนะ ผมก็คุ้นๆว่าจะเป็นฉางซานะคือตลาดเนี่ยเขาจะอยู่แบบ ตามบริเวณเนี้ยตั้งขายปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ ขายนู่นขายนั่นขายนี่เต็มไปหมดเลยนะคนจะสร้าง ไอ ดี สองมาตั้งขายไว้เออแล้ว ไอ ดี หลักก็เอาไปเล่นเออประมาณเนี้ยเห็นเยอะแยะเลย อ่ะเดี๋ยวเรา ลองเดินออกมานอกเมืองนิดนึงครับเวลาการ movement ของเกมนี้นะครับก็จะแบบเออเขาเรียกยังไงดี มันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบอ่ะข้างล่างแล้ววิ่งไปข้างบน แล้วเป็นแผนที่ยาวๆเนี่ยฮะตรงเนี้ย เขาเรียกอะไร ทู ดี เหรอ เออมันไม่ใช่ ทรี ดี ป่ะ เอออารมณ์ประมาณเนี้ยฮะอ๋อมันจะมีแบบพวกตลาดเราสามารถเข้าไปซื้อของขายของได้นะครับซื้อไอทงไอเทมอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้ ก็ซื้อยงซื้อยานะฮะ แต่เมื่อก่อนนะมันจะมีแบบเวลาทำกิวอนะมันต้อง ใช้ยาอย่างเงี้ยมันเอาไม่อยู่มันต้องใช้ยาที่ว่าใช้เงินซื้อจริงอะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใน ในนี้มีปะร้านค้า ซึ่งเวลาจะตีกันโอ้โห เวลาเรากดฮิวทีฮิวฮิวฮิวนี่ก็คือเราเสียเงิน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  <laughs> เอากันอย่างนั้นเลยนะเออ ซึ่งของพวกนี้ เรียกว่ากินตังค์ใช้ได้นะ มามันสงครามนะฮะเงิน เงินก็ต้องจ่าย สงครามทีก็เสียเงินมหาศาลนะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปปิดปิดหน้าต่างไปก่อนนะอันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจในระบบมือถือเท่าไหร่ครับพวกเกมมือถือผมไม่ค่อยได้เล่นนะแต่พอดีผมเห็นว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ว่าผมเคยเล่นเมื่ออดีตกาลเมื่อนานมาแล้ว นะแล้วมาเห็นแล้วมันโอ้โหคิดถึง คิดถึงก็เลยเออมาลองทำคลิปเล่าให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยนะฮะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยมันแบบ แรกๆเลยนะมันยังไม่มีมันยังไม่มีแบบพวก auto แบบพวก bot อะไรเงี้ยเราต้องเลเวลสดเลเวลตีมืออ่ะเออแบบว่า เนี่ยวิ่งออกนอกเมืองใช่ไหมจะทำเลเวลทีก็อ่ะ ไปจิ้ม ไปฟันอ่าอย่างเงี้ย นั่งฟาร์มเลเวลเมื่อยมากเลย จนมาสักพัก ของเกมนะมันเขาเขาจะมีระบบ ไอ้อย่างเงี้ยแหละ auto ซึ่งให้เราแบบกด auto ปุ๊บ มันจะมีตั้งเดี๋ยวนะผมหาก่อน นี่นี่ auto มันจะมีคล้ายๆอย่างเงี้ยเลยว่าให้เราโจมตีอะไรยังไง ฮิวเท่าไหร่เมื่อเลือดเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยละเอียดดีเหมือนกันนะ เออแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเสียเดือนละสามสี่ร้อยกว่าบาทนะ เดือนหนึ่งอ่ะเพื่อเพื่อจะใช้โหมด auto โอ้ซึ่งก็ แน่นอนละเดือนหนึ่งเราก็เสียตังค์กับเกมนี้ก็หลักพันนะ <laughs> เออแล้วไหนจะมีเรื่องของตีบวกอีกตีบวกนี่จะต้องใช้แบบพวก ผมจำ item ไม่ได้แผ่นเหล็กอะไรอย่างนี้เปล่าผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้จริงๆเออแล้วมันก็คือมันมีแตกด้วยนะแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าระบบมือถือเนี่ยมันมีแตกไหม แต่ถ้าเกิดอาวุธเราบวกเก้าบวกสิบอะไรได้เนี่ยโอ้โหมันก็โหดขึ้นเยอะ ไปฟันชาวบ้านเวลา guild war นี่ ฟันอย่างตัวผมตัวเนี้ย อันนี้ผมชื่อชวีไถคือผมผมลืมตั้งชื่อไอ้นี่มันชื่อมัน random มาให้นะชวีไถเออก็เอาชื่อนี้ไปก่อนก็ได้นะ เออ เดี๋ยวตะกี้พูดค้างถึงไหนนะ อ๋อตะกี้พูดถึงเรื่องอาวุธตีบวกใช่ไหมซึ่งอาวุธตีบวกก็มีความสำคัญนะนอกจากเรื่องของตอน guild war แล้วตอนตีบอสนะ คือถ้าเราถ้าเรามาตีแบบกับพร้อมกับศัตรูพร้อมกันเนี่ยถ้า damage เราทำ damage ได้เยอะกว่าศัตรูเนี่ย เวลาตีพวกบอสอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนนะแต่ผมยังไม่ชัวร์ในเรื่องไม่ confirm เรื่องระบบคอมนะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราทำ damage มากกว่าอีกตี้หนึ่งที่มาตีเนี่ยเราจะได้ของเต็มๆ แต่ผมเคยก็อย่างที่เล่าให้ฟังเคยมา last shot ทีเดียวได้ของดีที่สุด ก็งงก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็เคยไปตีบอสที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แถวๆด้านบนเนี่ยไม่รู้มันเปิดหรือยัง มันเหมือนมันเหมือนจะมีที่อีกนะผมเคยไปตี ของชิ้นหนึ่งมันเป็นเขาเรียกอะไร เอ่อที่รีพลังปราณอะไรสักอย่างเนี่ยแบบเราไม่ต้องใช้ยาเม็ดเพื่อ เพื่อเติมช่องเนี่ย ไอช่องเนี่ย เออแต่นี้มันเติมเองเหรอวะ เออเมื่อก่อนอ่ะคือเราถ้าเราใช้หมดปุ๊บ มันจะต้องใช้กินยาเพิ่มพลังปราณซึ่งมันต้องเสียตังค์มั้ง แต่ถ้าเรามี skill เนี้ยที่ผมบอกเล่าให้ฟังแล้วผมไปตีมาได้เนี่ย มันตอนนั้นมันขาย สี่ร้อยยี่สิบ กว่า M เลยนะ สี่ร้อยห้าสิบ ตีๆไปก็ สี่ร้อย M แล้วกัน ก็หลักหมื่นนะโอ้โห ตอนนั้นคิดไปคิดมาน่าจะขายนะ <laughs> หมายถึงว่าขายเอาเงินนะไม่น่ากดใช้เลย เออเอาหลักก็ เท่าๆนี้คร่าวๆพอประมาณก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่นสามก๊กออนไลน์อยากให้ผมทำหรือว่าสนใจเกมนี้ อยากให้ผมทำเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับผม โอเคก็ คิดถึงเกมนี้นะโอ้โหเคยเล่นอยู่กับมันมาสักพักหนึ่ง นะปกติเกมมือถือผมไม่ค่อยได้เล่นนะแต่เจอเกมนี้โอ้โหมันเป็นเกมที่เราเราเคยเล่นมันคิดถึงจริงๆจริง นะ อันนี้มีประกาศด้วยเอออย่างเวลา guild war เนี่ย สมมติใครฆ่าได้ร้อย kill อะไรเงี้ยมันจะขึ้นประกาศเลยนะเอ้ยไอ้นี่ชวีไถแม่งฆ่าร้อย kill อะโหดไว้โหดโหดอ่ามันจะขึ้น ขึ้นตาม ตามตามแบบพวก โฆษณาข้อความเลยนะฮะแล้วก็จะมีแบบว่า scoreboard นะฮะที่อยู่ เมื่อก่อนมันมี scoreboard อยู่ในเมืองผมจำไม่ได้อยู่ไหนผมไปดูแป๊บหนึ่ง มันจะขึ้นว่า เอ่ออารมณ์ประมาณว่า week เนี้ยใครฆ่าไปเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยมันมีจัดอันดับด้วยนะอ่า ใครฆ่าเยอะฆ่าน้อยมันจะไล่ร้อยอันดับนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันบอร์ดมันอยู่ตรงไหน อ่ะ ระหว่างเดินหาบอร์ด บอร์ดมันจะอยู่ตามเนี้ย ที่ว่ามันแปะป้ายอะไรเงี้ย จะมีพวกตลาด อันนี้ร้านอาวุธ เราเข้าไปซื้ออาวุธได้ แต่อาวุธในพวกนี้ผมว่ายังเฉยๆนะ ผมว่า อาจจะซื้อไปแค่เบื้องต้นเดี๋ยว แล้วเดี๋ยว เราไปตีบอสได้เดี๋ยวก็ใช้อาวุธ ตามของบอสน่ะ แล้วค่อยมาตีบวกดีกว่า เพราะว่าเอาอาวุธพวกนี้ไปตีบวกผมว่ามันไม่ค่อยคุ้ม เพราะเมื่อก่อนจำได้ว่าแร่ตีเหล็กก็หาหา มันก็ไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ส่วนนี้โกดังไว้เก็บของนะ โกดังไว้เก็บของ เออผมไปลองเก็บอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ยังงงๆมึนๆอยู่ อ่า อ่ะไหนๆก็พาชมเมืองซะเลย ส่วนนี้เป็นค่ายทหาร อันนี้ไว้สำหรับแบบพวก จอมยุทธ กุนซือมาซื้อทหารอะไรเงี้ยมาจ้าง ถ้าเกิดทหารตายกันเราก็ต้องมาปลุกชีพนะ ต้องเสียเงิน ถ้าจะเป็นทหารทำทหารตายก็ต้องมาฟื้นคืนชีพ ทหารพวกนี้รู้สึกจะอัพเลเวลได้ปะ เหมือนจะได้นะ เพราะพอดีตอนนั้นผมจำไม่ค่อยได้ ผมผมไม่ได้เล่น สายสายนี้เท่าไหร่นะ อ่า ถัดมาตรงกลาง อันนี้จะเป็น แต่ว่านี่เมืองเฉิงตูปะ ถ้าเป็นแบบว่าเมืองที่เป็น guild war เนี่ย อ่า เราจะได้รับเบี้ยทหาร แต่นี่มันเป็นเมืองหลัก ถ้าเป็นเมืองของ guild war นั้นๆเนี่ย มันจะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า อ่า มันจะกำหนดภาษีได้ จะกำหนด จะมันจะเราจะรับเบี้ย เบี้ยเลี้ยงอะไรเงี้ยได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นโรงเตี๊ยมครับ โรงเตี๊ยมเนี่ยจะสามารถวาร์ปไปได้ เมืองต่างๆนู่นนั่นนี่ จะวาร์ปเวิร์บนะ วาร์ปไปได้ อันนี้ใช้เงิน มันใช้เงินเหรอ ผมจำไม่ค่อยได้ มันจะมีอะไร trick พิเศษที่ว่าไม่ต้องใช้เงินไหม อืม อ่ะเดี๋ยวค่อยว่าที เดี๋ยวผมผมค่อยพาปั๊บ ไหนๆก็มาละ เอ่อ อันนี้จะเป็นส่วนของสนามประลองนะ อ่า สนามประลอง ซึ่งเราสามารถเข้าไป พี วี พี ได้ นะ จะเข้าไป พี วี พี ก็เนี่ย อันนี้ จะไม่มีอะไรนะ พอเข้าปุ๊บ อ่า เนี่ยคุณเข้าสู่พื้นที่ พี วี พี แล้ว เราสามารถมาดวลหนึ่งหนึ่งกับใครก็ได้นะ ตีกันได้ เอ่อ รู้สึกตรงนี้ตายก็ไม่ได้เสีย เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะ โอเค อ่ะ ออกไปกันก่อน สนามประลองนะ อืม ทำไมออกไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมมันโผล่เนี่ย ชวีไถ อ่ะ อ๋อ เราน่าจะติดบั๊ก ติดบั๊กอะไรอย่าง มัน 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 มันมี เอ่อ มันมีวิธี นี่ผมเคยเห็นอยู่ออกจุดบั๊ก นี่ สมมติเราติดบั๊กเราก็ออกไป อ่า กลับมาที่ center ที่เราจุด save เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมวิ่งลายล่างก่อน อันนี้ลงเตรียม อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยพา warp นะ ไหนๆก็เดินมาถึงนี้แล้ว พาให้เดินสุดเมืองเลย อ่า ร้านตีเหล็กนะ อันนี้ เดี๋ยว มันไม่ใช่โรงหลอมใช่ไหม ตีเหล็ก อืม ผมจำไม่ได้ว่าตีเหล็กใช้ทำอะไร ไม่ค่อยคุ้น เหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรมากนะ มันจะมีใช้ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้โรงหลอม โรงหลอมไว้ใช้อัปเกรดอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมอยากรู้ว่า อ๋อเนี่ยมันจะมีอัตติอัตรา อัตติ อัตราสำเร็จนะฮะ เออ ไอ้บวกแรกๆไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวบวกต่อไปรู้เรื่อง มันจะน่าจะลดลงเรื่อยๆ ผมเคยเห็นเขาบวกกัน สิบสาม สิบสี่ นะสมัยก่อน ซึ่งมันโอ้โห เป็นมูลค่านี่ก็หลักแสนนะ ผมก็ไม่รู้เขาบวกกันยังไง ผมมากสุดก็แค่บวกเก้าอ่ะ บวกเก้านี่ผมก็ไปลุยก็ใช้ได้ละ นะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปลองวาร์ป แล้วผมจะบอกว่าวาร์ปไปไหนนะ อันนี้แล้วกัน ไปเมืองพรฮับ ไปเมืองพรฮับ อ่า เนี่ย สมมุติแบบบอสเกิดที่ ที่ไหนอ่ะ สมมุติแบบ เกิด อ่ะ เกิดเมืองพรฮับอยู่ไหน อ่า นี่นี่ซินเย่ สมมุติบอสเกิดนี้ใช่ไหม เราอยู่ที่ไหนก็สักแห่งเนี่ย เราก็จิ้มไปที่นี่ แล้วเราก็วาร์ปไป อ่า เสียไปพันหก พันห้า ปิดไปก่อนนี้ อ่า แล้วก็วิ่งไปตามจุดที่บอสเกิดอะไรเงี้ย มันจะ มันจะใกล้ครับ เรา เรา แล้วเราจะถึงไว จริงๆมันมีวิธีปักจุดวาร์ปนะ แต่ผมจำไม่ได้ จำไม่ได้ เดี๋ยวต้องค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวผมตะกี้ผมว่าจะผมจะพามาดูตรงกลาง กลางเมืองใช่ไหมที่ว่ารับบงรับเบี้ยได้ นะ อยู่ไหนกลางเมือง นี่ในแผนที่เราจะอยู่ตรงกลางอย่างนี้ พระราชวัง อ่า สมมติมือนี้เขาเป็นของพรทัพใช่ไหม เหมือนกับว่าคนในกิลด์เขาเนี่ย จะมารับแบบพวกเบี้ยทหารนู่นนั่นนี่ได้ ทำไมเรารับไม่ได้ เราไม่ได้อยู่กิลด์เขาใช่ไหม ประมาณนี้ แต่นี่มันทำท่าเหมือนรับได้เลย โอเค แล้วก็มียศในเมือง โอเค ก็ประมาณนี้โดยคร่าวๆก่อนนะ ผมก็ยังค่อยๆระลึก เขาเรียกอารมณ์แบบระลึกชาติอยู่นะ เออ ยัง ยังปฏิติประต่ออะไรไม่ได้ไม่ค่อยมาก แต่พอจำได้คร่าวๆนะ โดยประมาณ ตะกี้ผมกล่าวปิดคลิปไปยัง เออ ผมก็กล่าวปิดคลิปไปเหมือนเมื่อสักครู่แล้วกันนะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วถ้าชอบอยากให้ทำอีก ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่า หรือว่าผู้เล่นเด็กๆ น้องๆ หน้าใหม่ อยากรู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงก็ คอมเมนต์กันมาเยอะๆครับผม แล้วผมจะ จัดไปนะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ